ฮายทุกคน สวัสดีครับ ก็จากเมื่อวานนะที่เราทำคลิปว่าเงื่อนไขการใช้ชีวิตคืออะไรอะนะ <laughs> อย่างที่บอกอะฮะ เรามีเงื่อนไขต่างกันก็จริง แต่ว่าเอาเข้าจริงอะชีวิตก็เหมือนเกมอะฮะ เกมยิ่งใหญ่เลย <laughs> เพราะว่าเกมชีวิตอะมันเป็นอะไรที่เล่นแล้วก็บางคนอาจจะเกิดมาในโหมด hard เนาะบางคนเกิดมาในโหมด easy เกิดมาในโหมด medium ก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วอะเกมชีวิตมันเล่นยังไงก็ได้เว้ย แต่ว่าบางทีอะเราไปฟังเงื่อนไขการใช้ชีวิตมาถูกไหม เพราะว่าเราทุกคนอะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้ชีวิตแบบนั้นอะเราก็เลยทำตามเขา อืม แทนที่เราจะได้เล่นเกมในแบบของเรา เกมชีวิตเราเองอะเรากลับไปเล่นตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ ซึ่งในความคิดเราอะมันไม่ใช่เรื่องที่จะลองทำแบบนั้นเลยนะเว้ย เพราะว่าการที่เราอะไปเล่นเกมแบบนั้นตามคนอื่นอะมันไม่ให้ชีวิตเราไง เพราะว่าเอาเข้าจริงอะฮะชีวิตเรามันคือการสร้างสรรค์แบบที่เคยพูดไปในในเอ๊ะในโรงเรียนดาวโลก <laughs> ลิ้นพัน <laughs> ขอโทษครับ ก็คือแบบอย่างที่เคยพูดไปอะเนาะในโรงเรียนดาวโลกอะพอโลกเนี้ยเขาก็มาทั้งสองสภาวะนั่นแหละทั้งดีทั้งแย่ อืม มาพร้อมกันเพื่อให้เราเรียนรู้ แล้วคือชีวิตเราอะมันลองผิดลองถูกได้เว้ย ถึงอยู่ตรงนี้ทำวีหรือว่าทำอะไรเราเห็นว่า <laughs> การลงทุนของเรามันเหมือนว่า เอ้ย มัน มันไม่สมเหตุสมผลเลย อันนั้นนี่นู่น คอนเทนต์ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีสำหรับเนี่ย มันคือการลองผิดลองถูกของเนี่ยเว้ย เพราะว่าเอาเข้าจริงอะ งานพวกเนี้ยมันคือการสร้างสรรค์ถูกไหม มันคือการลองผิดลองถูก ถ้าเราได้ลองอะ มันก็คือความสุขของเราถูกปะหรือว่าเป็นการที่เราได้เข้าใจชีวิตเรามากขึ้น ว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตเรา ไม่ใช่ว่าการที่เราไปตัดสินชาวบ้านเขาแล้วเราจะไม่มีข้อเสียเหล่านั้นเลยอะ คือจะบอกอะฮะว่า <laughs> เหมือนหลายอย่างอะที่เราอยู่ภายในใจเราใช่ไหมมันก็สะท้อนออกมาภายนอกเหมือนกันแบบที่เคยบอกหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วลืม <laughs> น่าจะไม่เคยทำคลิปแหละอ่ะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าทุกคนสังเกตไหมฮะ ชีวิตเราอะมันจะชอบเจอคนที่เราไม่ชอบเสมอ เพราะอะไร เพราะในใจเราอะเราไม่ชอบคนแบบนั้นไง พอในใจเราไม่ชอบคนแบบนั้น เหมือนเขาก็สะท้อนให้เห็นว่า เราก็เจอไปเรื่อยๆ เขาจะจนกว่าเราจะรู้ว่าทำไมเราถึงไม่ชอบคนแบบนั้น สมมุติว่าเราไม่ชอบคนขี้อวดอะ หรือว่าเราไม่ชอบคนที่แบบ เอ้ย เก่งกว่าเรา แล้วก็ชอบโชว์นั่นนี่นู่น หรือว่าคนไม่ถ่อมตัวอย่างเงี้ย เขาจะทำให้เราเจอฮะ คือแบบอารมณ์แบบว่าทำให้เจอเพราะอะไร เพราะว่าให้เราเรียนรู้ไง แบบว่าในมุมอื่นที่ไม่ใช่ว่ามุมที่เราไม่ชอบอะ อย่างเช่นคนอวดอะ เราแอบเนียนเอาความรู้เข้ามาใช้กับคนอื่นได้นะ เพราะเนี่ยก็ทำบ่อย <laughs> เฮ้ย น่าสนใจดีนี่ เพราะบางอย่างเราก็ไม่รู้ถูกไหม เขาพูดจ่อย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 ใช้ได้ เราก็ใช้เหมือนกัน นั่นแหละ เพราะบางทีอ่ะ การที่เรามองเหตุการณ์แค่ด้านเดียวอะมันไม่ให้ช่วยอะไรให้ให้เราเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณเลยฮะ มันจะเป็นติดกรอบในโลกมิติที่สามอ่ะที่แบบว่า จะติดกรอบที่ว่า เอ้ย คนไม่ชอบต้องตอบโต้ได้แหละ ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ตอบโต้ด้วยคำด่า ใช่ จากที่มันจะจบแค่ว่า เอ้ยทำความเข้าใจเขาแล้วเรา โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้เข้าใจแล้ว นายเป็นคนอย่างนี้ เพราะว่านายขาดความอบอุ่น หรือขาดความรัก หรือว่านายอยากต้องการระบายความรู้นี่เอง เพราะว่าเนี่ยเข้าใจฮะ เพราะว่าการที่เราพูดเรื่องที่เรารู้อะ เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากจะหาคนสนใจแบบเดียวกับเรา เราจะได้คุยได้ไง การที่เราคุยไม่เก่งอะเนาะ หรือว่าการที่เราไม่รู้จะเปิดประเด็นยังไง แล้วก็เล่าเรื่องเราก่อนเลย <laughs> มันทำให้คนอื่นรู้จักในตัวเราอะ มันมีหลายวิธีฮะ ในการทำความเข้าใจ อ่า หรือว่าเปิดใจคนอะ เพราะอย่างเนี้ยก็ใช้วิธีที่ว่า อ่า แรกๆก็ไปนั่งฟังนั่งคุยกับเขาก่อน จนสุดท้ายก็เล่าเรื่องตัวเองเยอะไปจนเขาเกลียดอะ <laughs> เพราะอย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็นั่นแหละ เขาก็โตในแบบของเขาอะนะ เราก็โตในแบบของเรา เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกว่าเอาเข้าจริงอะ ชีวิตก็เหมือนการลงมาเล่นเกมสวมบทบาทอะฮะ เรามีความคิดที่ถูกปลูกฝังมาว่าเราเลือกเกิดไม่ได้จริงๆแล้วเราเลือกเกิดมาตั้งแต่แรกแล้วฮะ ไม่งั้นเราไม่ลงมาใน body นี้หรือว่าในครอบครัวนี้หรอก เพราะว่าเอาเข้าจริงคือจิตวิญญาณอะอยากจะเรียนรู้หลายเรื่องไง แต่ว่าแต่ละชาติอะมันเรียนรู้ได้ทีละเรื่องถูกไหม การที่เราลงมาในครอบครัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวที่จน แล้วก็เป็นครอบครัวที่ไม่ดี หรือว่าครอบครัวที่ทำร้ายร่างกาย แต่ว่าเราเลือกได้นี่ว่าเราจะไปทางไหนถูกไหม ถึงเราจะมีแบบว่าปมหลังฝังใจว่า เอ้ย ฉันครอบครัวไม่ดี ครอบครัวแตกแยก เราก็เลือกเองได้ว่าเราจะเติบโตไปคนที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกหรือว่ายังไงก็ได้ ถูกไหม เพราะอย่างที่บอกอะชีวิตมันคือทางเลือกอะ เราควรเลือก แล้วถ้ามันมีทางที่มันถูกกำหนดไว้ว่าจะต้องไปตรงนั้น เราก็ต้องเรียนรู้กับเขาอะฮะ แล้วก็ยอมรับเขาด้วย ไม่ใช่ว่ามาโทษโชคชะตา หรือว่าโทษคนอื่นว่าทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น โทษพ่อแม่ โทษเอ่อเพื่อน หรือว่าโทษตัวเองที่ทำแบบนั้น เพราะว่าถ้าศึกษากฎจักรวาลจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะฮะ เขาไม่ได้เหมือนว่าแกไม่ได้สร้างพลังงานนี้ขึ้นมาถ้าจะให้แกน่ะ ฉันสร้าง ถ้าแกสร้างขึ้นมาก็คือจะให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะค่อยไปเจาะลึกกันแล้วกันว่ากฎจักรวาลมันมีสิบสองข้อเนาะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้แค่กฎแรงดึงดูดใช่ไหม แต่มันคือมันลึกซึ้งกว่านั้น ก็คือคล้ายๆธรรมะเลยฮะ เดี๋ยวถ้าเล่าให้ฟังแล้วทุกคนจะจะ อ๋อ เออ ใช่ มันก็คืออย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน ขอไปศึกษาอีกแป๊บนึง เพราะหลายๆกฎเราก็ยังใช้ไม่ได้คล่องไง <laughs> เดี๋ยวไว้ถ่ายทอดตอนใช้คล่องแล้วเนาะ อืม ก็นั่นแหละฮะ เขาเป็นอะไรที่เที่ยงธรรมที่สุดแล้ว เพราะเนียก็โดนมากระตัวไง หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราอะเราศึกษา ตัวเองพูดง่ายๆคือสังเกตตัวเองเยอะขึ้นนะฮะแบบว่าสังเกตเหตุการณ์รอบข้างไม่ได้ว่า จะมองแล้วว่าเหตุการณ์นี้แม่งแย่หรือเหตุการณ์นี้มันมันดีอะเราไม่ได้ตั้งค่าอย่างนั้นแล้วไง เราตั้งว่าเอ้ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราได้อะไรจากเหตุการณ์นั้นอย่างเช่น อ่าเราทะเลาะกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราก็มองเห็นท่าแท้ของเขาเลย เพราะบางคนก็แค่แบบว่า ทำไมกันนะ ฉันสนใจเขาแต่เขาไม่สนใจฉันอะไรอย่างนั้นก็มีนะฮะ เพราะการที่เรามองหลายมุมอะ เราเข้าใจแหละว่าเขาเคยเป็นคนที่นั่นนี่นู่นมาใช่ไหมเราก็จะเข้าใจในมุมของเราละ <laughs> เพราะว่าแล้วแต่บางเรื่องก็ต้องเก็บไว้กับตัวน่ะ ถึงมองเขาออกว่าเขาเป็นคนยังไงก็จริง เพราะถ้าพูดบางทีมันอาจจะทำให้เขาภาพพจน์เสียได้เลยนะ <laughs> เราเฉยๆแล้วหลังๆนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่อยากคุยกับใคร อืม ก็นะฮะการที่เราลงมาเล่นบทบาทสมมุติเป็นคนคนนี้หรือว่าอยู่ในครอบครัวเนี้ยมันช่วยทำให้เราได้เรียนรู้หลายเรื่องนะฮะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราต้องขอบคุณเขาเพื่อให้เรารู้ว่าเอ้ยเราเติบโตขึ้นจากตรงนั้นนะ เพราะหลายๆอย่างอะฮะถ้าเรามองชีวิตเป็นเกมก็เหมือนกับเป็นด่านอะ <laughs> อ่ะมองมันอายุเลยก็ได้ว่าตอนเราหนึ่งขวบ อันนั้นก็คือจะง่ายก็คือมีผู้ช่วยเป็น beginning เนอะถูกไหมอ่ะถ้าลองคิดง่ายๆเรามีผู้ช่วยของคนแรกคือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ช่วยสอน tutorial ให้ อืม จนถึงห้าขวบเราก็ไป tutorial ที่อื่น tutorial ในโรงเรียนก็คือต้องมีเพื่อนอะไรที่จะผ่านทำให้เราผ่านไปได้ เพราะอย่างที่บอกอะช่วงอายุมันเหมือนกับเหตุการณ์เหมือนกระดานเหมือนกันนะเหมือนด่านในเกมอะ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่ยี่สิบสี่เพราะว่าอายุยี่สิบสี่ <laughs> ก็มีหลายเหตุการณ์นะฮะ พูดง่ายๆคือปีปีหนึ่งอ่ะมันก็เป็นการที่เขาแบ่งเฟสนะเนาะ ก็คือหนึ่งด่านใหญ่อ่ะแบ่งเฟสเป็นด่านย่อยๆหลายๆด่านตอนนี้ก็คือยี่สิบสี่ขีดหก ทับ สิบเอ็ด อืมประมาณนั้นก็ได้ <laughs> เป็นด่านด่านขีดย่อยๆอ่ะกว่าเราจะผ่านไปแต่ละปีเพราะว่าบางบางทีบางเดือนอาจจะต้องใช้ key item อย่างอื่นอย่างเช่นเพื่อนฝูงหรือว่า key item ที่ติดตัวเราหรือว่าปัญญาภายในอะฮะ นะสนุกไหมชีวิต <laughs> เพราะว่าเอาเข้าจริงอะ ถ้าเราติดกรอบอะฮะอย่างที่เคยพูดไว้ในเงื่อนไขอะเนาะ เราติดกรอบสังคมมากเกินไปเพราะว่าสังคมอะ เราอยากให้ทุกคนยอมรับในตัวเราหรือว่าเราไม่อยากจะถูกแบ่งแยกออกจากสังคมเราเลยต้องทำตามเขาไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันดีกับเราหรือเปล่า <laughs> บางอย่างมันไม่เหมาะกับเราเราก็ยังทำตามฮะเพราะว่ากลัวแบบเอ้ยมนุษย์มันสัตว์สังคมเพราะว่ามันคือการปลูกฝังตั้งแต่เด็กอะเนาะ จริงๆแล้วทุกอย่างในชีวิตมันก็เลือกได้ว่าเราจะทำไม่ทำอย่างที่เคยบอกไปในการเรื่องดวงอะที่เคยพิมพ์ไว้อะมันคือ bubble อะฮะ bubble ความเป็นไปได้ของ เอ่อโลกคู่ขนานว่าเราจะเลือกเองหรือไม่เลือกเอง เพราะว่าเข้าจริงอะ bubble เปลี่ยนได้เสมอ มันถึงไม่จะมีชะตาหลักแต่ว่าถ้าเป็นโชคชะตามันคือสิ่งที่เราทำขึ้นมา มันก็จะทำให้เกิดน่ะ ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ คลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะเราพูดแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมีเรื่องที่จะเจาะลึกเข้าไปอีกนี้ แต่ว่ายังตั้งหัวคลิปไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ทำปกด้วย หลังๆขี้เกียจทำ <laughs> แค่พูดอย่างเดียวน่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวตอนที่ อ่า นึกออกอะเนาะ โอเค สิบนาทีแล้ว <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟัง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย